สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบแปดแล้วนะคะ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระแท้เดิมๆเก่าเก็บนะคะท่านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะท่านวันนี้นะคะ มีมาแบ่งปันให้กับท่านนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะท่านใดสายเครื่องราง สายวัตถุมงคลนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ หรือท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขห้านะท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขห้าได้เลยนะคะ ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยนะท่าน องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะท่านพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันไม่ควรพลาดเลยนะท่าน วิธีง่ายๆนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ หมายเลขสิบสองวันนี้ค่ะ รายการที่ สิบสอง วันนี้นะคะท่านก็เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนน้องท่านเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้น ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยเลยนะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะท่าน หลวงปู่ศุขนะคะ มีทั้งหมดหกดอกด้วยกันค่ะท่าน หนึ่งดอก สองดอกนะคะท่าน สาม สี่ ห้า หกนะคะ และอีกสองดอกนะคะท่านเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะนี่ค่ะ สังเกตโคจสีนะคะ ต่อโค้ดโคจสีเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะ ทุกดอกนะคะท่านตะกรุดทุกดอกนะคะ จะต่อโค้ดนะคะคำว่าหลวงปู่ศุขค่ะ แล้วก็มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นตะกรุดทองแดงนะคะพี่ๆ เป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะคะ ถ้าพี่ๆเห็นไหมคะ รอยจานตรงนี้นะคะ ชัดมากๆเลยนะท่าน มีรอยจานมีโค้ดหลวงปู่ศุขทุกดอกเลยนะคะ เป็นตะกรุดทองแดงนะคะพี่ๆงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ พี่ๆจะได้รับทั้งหมดตะกรุดแปดดอกด้วยกันค่ะ วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ แปดดอกค่ะ รับไปเลยนะคะ ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณท่าน พี่ๆนะคะ จะได้รับนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกทีนะคะ ตะกรุดนะคะ เป็นของหลวงปู่ศุขค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่ศุขมีทั้งหมดหกดอกนะคะ นี่ค่ะตอกโค้ดนะคะพี่ๆจะเห็นนะคะว่าคำว่าตอกโค้ดของหลวงปู่ศุขนะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะเป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆหารับชมกันที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะเก็บได้เก็บนะคะ แปดดอกแบบนี้ค่ะพี่ๆรับไปเลยนะคะวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นได้รับทั้งหมดแปดดอกด้วยกันนะคะองค์นี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะสังเกตตรงนี้เป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเนื้อเป็นเนื้อทองแดงเช่นกันค่ะตะกรุดทองแดงนะคะหมายเลขหนึ่งวันนี้ท่านใดรับนะคะย้ำอีกทีนะคะพี่ๆได้รับทั้งหมดนะคะแปดดอกด้วยกันค่ะวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะหรือพี่ๆท่านใดสนใจพร้อมรับนะคะให้ทันกันนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะมากันต่อค่ะที่รายการที่สองค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตรดาค่ะหรือพระกำลังแผ่นดินนะคะท่านพระของท่านรัชกาลที่เก้านะท่านของรเก้านะคะสมเด็จจิตตรดาเป็นองค์สามเหลี่ยมนะคะพี่ๆนี่ค่ะหารับชมกันได้ยากนะคะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้ครอบครองกันนะคะพี่ๆวันนี้มีมาแบ่งปันให้รับชมกันนะคะ เป็นสมเด็จจิตตรดาท่านใดรับวันนี้พิเศษให้เลยนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะวันนี้ปล่อยแบ่งปันกันนะคะท่านได้รับชมนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะมาดูหน้ากล่องค่ะนี่ค่ะหน้ากล่องพญาครุฑเลยนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะหน้ากล่องเป็นเหล็กเป็นพญาครุฑค่ะด้านในนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จจิตตรดาองค์นี้ค่ะวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะเฉพาะ อี พี นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พระสมเด็จจิตตรดานะคะ มวลสารเดิมๆเลยนะคะตรงแขนกันนะคะท่านนี่ค่ะด้านหลังนะคะปิดทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะวันนี้ปล่อยให้เลยท่านใดรับสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสามรายการนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะเป็นพระเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพค่ะเป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะวันนี้ไม่รอช้าพี่ๆท่านใดรับนะคะแบ่งปันกันไปวันนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะมวลสารเดิมๆนะท่านเส้นนะคะลายเส้นตามธรรมชาติเลยนะคะงดงามมากๆค่ะ แบ่งปันนะคะรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะมาดูองค์พระกันชัดๆอีกทีนะคะ นี่ค่ะฐานท่านเต็มฐานท่านสูงนะคะ นี่ค่ะเศียรทะลุซุ้มนะคะองค์องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นแน่นอนค่ะพี่ๆนี่ค่ะสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบบูชาขึ้นคอกันได้นะคะด้านหลังนะคะไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะพี่ๆดูลายเส้นนะคะสวยธรรมชาติเลยนะคะ ท่านใดนะคะตามหาตามเก็บพระสมเด็จรายการนี้วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหนึ่งรายการเท่านั้นปิดแล้วปิดเลยไม่มีแล้วนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลขสี่รายการนี้ค่ะ หมายเลขสี่นะคะเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ พิเศษสององค์คู่เลยนะคะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะพี่ๆจะได้รับนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสององค์นะคะสังเกตนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะมีคราบทองนะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นถักเชือกนะคะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดนะคะสนใจศรัทธานะคะเห็นแล้วชอบอยากเก็บศึกษาเก็บสะสมนะคะวันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะรายการนี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะปล่อยคู่นะคะพี่ๆจะได้รับสององค์พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์ลงรักปิดทองเนื้อผงคุกรักนะคะพี่ๆนี่ค่ะถักอาถักเชือกเก่าๆเลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะรายการนี้ค่ะ หมายเลขสี่นะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะไม่ทราบพิมพ์ที่แน่ชัดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ พี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์สภาพเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะที่สำคัญได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะพี่ๆเป็นกรอบลายไทย งดงามเลยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมเลยเสียค่าเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะกรอบงดงามพร้อมห่วงๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขหกรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพิมพ์ปกโพค่ะนี่ค่ะมีปกโพนะคะข้างละเก้าใบนะคะพี่ๆสมเด็จปกโพค่ะเสียนแหลมๆนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆดูคราบเนื้อพระนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดรับปล่อยให้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนค่ะพี่ๆ พระปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ๆเนื้อเมฆพัดนะคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ปิดตาหลวงพ่อคนนะคะรายการนี้นะคะ ด้านหลังพี่ๆดูรอยจานยันท่านเต็มนะคะพี่ๆท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นลูกสะกดนะคะพี่ๆหรือลูกอมนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะนี่ค่ะเป็นลูกสะกดหรือลูกอมของหลวงปู่ทิมนะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะพี่ๆเลี่ยมสามหัวห่วงแบบนี้ให้กับพี่ๆเลยนะคะ ท่านใดมีสร้อยอยู่แล้วสามารถนำไปสวมกันได้นะคะนี่ค่ะเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆสามหัวห่วงนะคะ พี่ๆท่านใดรับลูกสะกดหลวงปู่ทิมรายการนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อหลิวค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆเป็นรุ่นเปิดโลกค่ะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะ ปางเปิดโลกนะคะ เต่าพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธาแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ นี่ค่ะหน้าเหรียญท่านเก่าเดิมเลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พี่ๆท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่านเหรียญงามเหรียญสวยตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี นะคะ พี่ๆดูนะคะเลี่ยมกรอบงามๆเลยนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ของหลวงปู่ศรีนะคะ ท่านใดเห็นแล้วศรัทธานะคะ ปีเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงปู่ศรีอายุท่านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ เหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคุณท่านหน้าเหรียญสึกตามอายุปีของเหรียญเลยนะคุณท่าน นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเหรียญหลังเรียบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมให้กับพี่ๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธาเหรียญปูไข่รายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะวันนี้ตามกันให้ทันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะท่านเหรียญของ ราชการที่เก้านั่นเองนะคะท่านเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ หารับชมเหรียญรอเก้ากันได้ยากนะพี่ๆวันนี้ได้มาแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นจริงๆนะพี่ๆท่านใดต้องการเก็บศึกษานะคะเก็บที่ชอบเก็บเหรียญนะคะพี่ๆรับองค์นี้ไว้พิจารณากันสักนิดนึงนะคะนี่ค่ะเหรียญที่ระลึกสำหรับ ชาวเขานะคะพี่ๆนี่ค่ะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันยากนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆก็จะเป็นธงชาติเลยนะคะแล้วก็มีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ มีหมายเลขโค้ดด้านหลังเป็นธงชาติไทยนะคะ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะคะ เหรียญภูมิพลอดุลยเดชค่ะหน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะลายเส้นคมๆค่ะพี่ๆหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนพี่ๆเก็บไว้ได้เลยนะคะที่สำคัญเลี่ยมใส่กรอบให้กับพี่ๆเรียบร้อยแล้วค่ะท่านใดรับองค์นี้นะคะวันนี้ขอปล่อยนะคะพี่ๆราคาเดียวเท่านั้นนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ งามมากๆเลยนะคะหากันได้ยากนะคะเจ็ดร้อยบาทราคาเดียวเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะรายการนี้นะคะ องค์นี้นะท่านเป็นเสือนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่พี่ พี่ๆท่านใดรับองค์นี้นะคะวันนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือเปล่านะคะพี่ๆเป็นเนื้อโลหะค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสังกระจายนะคะพี่ๆพิมพ์ฐานสูงนะคะ นี่ค่ะเป็นองค์พระถังสังกระจายนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะพระพิมพ์สังกระจายรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกของท่านองค์นี้เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะพระนางพญาจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะท่านนี่ค่ะมาพร้อมกรอบเลี่ยมนาคเลยนะคะพี่ๆท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้ค่ะเป็นพระนางพญานะคะเลี่ยมกรอบหน้าค่ะกรอบนาคนะคะพี่ๆสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ พระนางพญานะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นี่ค่ะอกท่านเต็มมากๆเลยนะคะพี่ๆดูตรงร่องแขนนะคะ เนื้อดินสวยสมบูรณ์ไม่แตกใดๆทั้งนั้นเลยนะคะหกร้อยบาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ องค์นี้น้องท่านเป็นสมเด็จโตนะคะ วัดบางกระทิงค่ะ เป็นเนื้อดินเผาเช่นกันนะคะ สมเด็จโตวัดบางกระทิงนะคะ องค์นี้ค่ะ เนื้อดินค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดรับนะคะ สมเด็จโตองค์นี้ปล่อยเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หลวงพ่อโตวัดบางกะทิงนะคะท่านเป็นเนื้อดินค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้เป็นพระเปิมลำพูนนะคะ พี่ๆเป็นพระกุเดิมๆค่ะ พระเปิมลำพูนพระยอดนิยมทางสายภาคเหนือนะคะ เนื้อดินค่ะพี่ๆท่านใดรับแบ่งปันให้เลยสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ หากพี่ๆนะคะสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หากสนใจหลายองค์มีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ หากถูกใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพิมพ์สังกระจายค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นสังกระจายนะคะของหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ค่ะ สังกระจายรายการนี้นะคะ พี่ๆท่านใดรับรายการนี้พระสังกระจายขอแบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะ พระสังกระจายนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญค่ะพี่ๆ เหรียญเนื้อทองแดงนะคะ ลายเส้นคมสวยๆค่ะ พระสังกระจายชินบัญชรค่ะพี่ๆดูตัวหนังสืออักขระไว้ด้านบนท่านชัดนะคะ พระสังกระจายชินบัญชรค่ะนี่ค่ะ จมูกโด่งๆนะคะ คิ้วท่านโค้ง สวยๆเลยนะคะ ลายเส้นขอบปากค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ท่านใดรับนะคะ สังกระจายชินบัญชรรายการนี้ปล่อยให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญด้านหลังเป็นพระครูภาวนาพิรัตน์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยน้องท่านเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ ชินราชอินโดจีนพี่ๆท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบสองค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ตรงกลางนะท่านมีพระแก้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางนะคะ เป็นเขาเรียกกันว่าเป็นพระแก้วสัมอา จำหนูจำไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะนี่ค่ะ เป็นพระคำหมากนะคะ อ๋อเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ พี่ๆนี่ค่ะ ตรงกลางมีแก้วสารพัดนึกด้วยนะคะ พระคำข้าวค่ะ พระคำหมากคำข้าววัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์ลงรักปิดทองงามมากๆเลยนะคะ ได้รับคู่ไปเลยนะคะ แล้วก็มีแก้วสารพัดนึกอยู่ตรงกลางนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พี่ๆท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ท่านใดอยู่รับชมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เอาองค์นี้นะคะหนูปล่อยให้เลยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะคำหมากคำข้าวนะคะ มากันต่อนะคะพี่ๆที่หมายเลขยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นมีดนะท่านเป็นมีดหมอเครื่องรางนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแหนทองแดงนะคะพี่ๆแหนนาคนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีรูปภาพหลวงปู่ทิมเป็นยันห้านะคะ พี่ๆท่านใดสายเครื่องรางไม่พลาดค่ะเล่มนี้นะคะ เล่มยาวอยู่นะคะพี่ๆประมาณ อ่า สี่ถึงห้า นิ้วได้เลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะเล่มนี้นะคะ พี่ๆดูตรงปลายมีดนะคะ มีรอยจานยันอักขระนะคะ พี่ๆท่านใดรับเล่มนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เล่มนี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเก็บนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเขี้ยวเสือค่ะ ของหลวงพ่อปานนะคะ วัดคลองด่านค่ะพี่ๆเป็นเขี้ยวตัวยาวเลยนะคะ ยาวประมาณห้านิ้วนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ถักลวดเลยนะคะ เป็นลวดทองแดงค่ะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ เขี้ยวของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะ เขี้ยวยาวท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เขี้ยวตัวนี้เขี้ยวตัวยาวเลยนะคะ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ค่ะที่ห้าร้อยบาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะท่านง่ายๆเลยนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแจ้ง อี พี หรือคลิปที่หนูลงวันนี้นะคะ แจ้งวันที่ได้เลย แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เจ็ดหนึ่งห้าสาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ๆ ดูองค์ไหนไปได้องค์นั้นแน่นอน ลงมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะพี่ๆ ส่งให้ครบทุกบ้านตรงทุกบ้านแน่นอนค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้น ปิดแล้วปิดเลยนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถแอดเข้ามาได้เลยค่ะหนูจะส่งคลิปให้กับท่านรับชมในทุกวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ วันนี้ท่านใดได้องค์ไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ